ยังคิดถึงพ่อเองอยู่หรือเปล่า
ยังคิดถึงเหมือนเดิมครับแต่ปู่ครับ
อืม อืม
ตั้งแต่ตั้งแต่ผมเข้ามาในเมือง
อืม อืม
ยังเห็นปู่เคี้ยวไม่หยุดปู่เคี้ยวอะไรเหรอครับ
อ๋อกระดาษเช็ดชู่อะลูกเอ้ย หมากไม่มีเก็บเคี้ยวกระดาษเช็ดชู่ไปก่อนลูก
เออแล้วพี่จวดพี่จวดเคี้ยวอะไรล่ะ
โอ้พี่จุนเคี้ยวยาบ้าลูก
ปู่ครับ
ไม่ไหวรายการพิเศษ
ปู่ครับ
นอนแดดแม่งเลยลูก
ปู่ครับ
ไม่มีที่
เมื่อวานเมื่อเช้าผมยังไม่ได้ให้กับให้น้ำให้น้ำชาปู่เลย
อืม โอ้ลูก
ผมชงน้ำชามาให้
โอ้เด็ก
โอ้
เอ๊
ดีลูกดีลูกดี
เป็นเด็กที่ดี
น้ำชาไม่เอา
พ่อมันเนี่ยนะ
ขอฝากตัวด้วยนะ
นะ
พ่อมันเนี่ยนะ เป็นเพื่อนฉันโอ้ยโอ้ย
ไอ้หนูทำไมมันไม่เป่ามาล่ะลูก
แล้วไม่ แล้วไม่ค่อย
ไอ้หนู อีชาย
ไม่ค่อยหยิบ มัวมันร้อนแล้วจะจะไปจิบ
เออ
ไปเป่าให้มันเออ
ถอยเนี่ยนะ ดูแลฉันตั้งแต่ฉันเป็นเอ่อ พญาพิชัยนู่น
ขอบคุณนะจ๊ะ
เออ
โอ้
เจริญเจริญนะมึงอะนะอืมมีอะไรลำบากก็มาหากู เพราะตอนนี้กูก็ไม่มีจะแดกอยู่แล้ว
เออ
ปู่ครับเดี๋ยวน้ำชาเย็นหมดนะปู่
อืม เออเออขอบใจลูกขอบใจลูก
พวก พวกเราแก่ขนาดนี้
เอ้ย
แล้วคนดูจะแก่ขนาดไหนวะ
ลุกก็โอยนั่งก็โอย
โอ้
โอ้
รอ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 
ระวังนะเจ้าค่ะ
โอ้ยร้อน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 ลูก
เป่า เป่าเป่าก่อนเป่าก่อน
ระวังนะ
โอ้ยไอ้หนูทำไมเอ็งไม่ทำให้มันอุ่นๆก่อนละลูกเอ้ย
อยากให้ปู่กินร้อน
โอ้
ระวัง
โอ้เจ้าเจ้าพ่อบุญธรรม เผลอแป๊บเดียวกินน้ำร้อนหน้าตกขาวเลย
สาวบ้านพ่อไง หายกูไม่กินเม็ดก๋วยจี้นะ
ๆอยากปู่กินไม่หมดแม่กินไหมครับ
ดีแล้วไอ้หนู
นวลเอ้ย
มันก็ต้องเอา
เอาละลูก
ลูกเองน่ะนะ เป็นเด็กดี ภายภาคหน้า ก็คงจะไปเป็นใหญ่เป็นโตเหมือนพ่อมันแหละนวล
หนึ่งปีเต็มๆที่ฉันหายไปจากเมืองพิชัย ฉันไม่อยากเชื่อ ว่าอะไรเหตุการณ์มันจะเปลี่ยนแปลงไปมากมายขนาดนี้ แม้แต่หนทางเข้าเมืองฉันยังจำแทบไม่ได้ อย่างไรก็แล้วแต่ พ่อเมืองพิชัยคงจะดีใจ
อืม
ถ้ารู้ว่าฉันหมื่นหาญเนี่ยมีชีวิตรอดจากเมืองลับแลกลับมา เข้าไปกราบทูลจะดีกว่า
อืมอืมอืม โอ
เออ้
ย
ยายครับ
ว่าไงลูก
มามาขอทานในเมืองนะครับ
เออ ไอ้หนูนี่สงสัยตาไม่ถึง
แต่งตัวเหมือนขอทานเลย
ยายไม่ได้มาขอทานหรอก อ่ายายมาล็อกหัว